นะคะพบกับก้อมSAMSAM THAILAND นะคะ ช่องของคนรักบ้านนะคะ วันนี้นะคะเอาต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ มาฝากกันนะคะ ซึ่งต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวชอบแสงรำไร หรือที่มีแดดส่องเล็กน้อยนะคะ ทั่วทั้งลำต้นลำใบและก้านลำก้านมีสีเขียวมรกตนะคะ จึงเป็นที่นิยมปลูกได้ตามบ้านอาคาร ในคอนโดนอกจากปลูกต้นนี้นะคะ เพื่อเป็นไม้ประดับ ในเรื่องความเชื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็สำคัญขอหวยได้ดีมากนะคะ ลักษณะใบของมันนะคะ มีลักษณะคล้ายใบกล้วย มีสีเขียวเข้มมากกว่าความกว้างของใบ แล้วก็ใกล้เคียงกับใบกล้วยค่ะ แต่มีความยาวของใบ ใบมีความหนากว่าใบกล้วย ต้นวัชสีเวนสันนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ใบจะทับซ้อนแล้วก็ชี้ออกไปรอบต้น ใบของต้นเศรษฐีเวนสัน ถ้าหากได้รับแสงแดดจะเกิดใหม่นะคะ ใบของเขาก็จะชี้ชูขึ้นบนฟ้า สี จากสีเขียวจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วมีขนาดใบที่เล็กลงนะคะ จะไม่ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ให้โชคไม่ให้ลาภเลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูวิธียอดฮิตกันเลยนะคะ ที่หลายๆคนที่ใช้ขอหวยแล้วก็ถูกหลายๆรอบมาแล้ว ก็คือการขอหวยจากเศรษฐีเวนสันค่ะ ต้นเศรษฐีเวนสันเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลนะคะ จัดอยู่ในพืชวงเดียวกับสาวน้อยปากแป้งค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะ นักเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยที่ถูก เธอก็จะมีวิธีขอหวยจากต้นเศรษฐีเวนสันเนี่ยด้วยกัน3แบบด้วยกันนะคะ 1นะคะสำรวจต้นเศรษฐีเวนสันต้นนั้นว่ามีใบครบ9ใบหรือไม่ ถ้ามีครบก็ให้สำรวจต่อไปว่า มีดอกหรือไม่ ซึ่งโดยปกตินะคะจะออกดอก 1-3 ดอกต่อช่อค่ะ ถ้าต้นไหนมีดอกแสดงว่าเจ้าของกำลังได้โชคลาภเหมาะแก่การเสี่ยงโชคในช่วงนี้มากที่สุดนะคะ ก่อนถึงวันหวยออก 1-3 วันในช่วงเวลาโพเพให้จุดธูป 9 ดอกนะคะ เพื่อไหว้นางไม้ที่สถิตอยู่ในต้นเศรษฐีเวนสันนะคะ อธิษฐานขอให้ท่านมาเข้าฝันบอก ได้เด็ก 2-3 ตัวนะคะ โดยอาจเริ่มต้น กล่าวถึงชีวิตที่ยากลำบากเพื่อขอให้ท่านเห็นใจนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอาธูปนะคะ ปักโคนต้นนะคะ และก็ไปนอนเลย แค่นี้นะคะจะได้โชคได้ลาภซึ่งจะดูได้ในวันต่อไปหรือก็มาเข้าฝันก็ได้นะคะ 3นะคะ หากไม่ได้ฝันหรือก็มีเลขเด็ดใดๆนะคะ เมื่อตื่นเช้าให้รีบไปดูใบอ่อนที่สุดของต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ จะเห็นเลขเด็ดที่ต้องการแล้วนำมาซื้อตรงนะคะ ไปกลับหน้าหรือกลับหลังตามต้องการนะคะ ซื้อ2ตัวบน2ตัวล่างก็ได้นะคะ ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะสำหรับคอหวยต่างๆได้เลยค่ะ วิธีที่เขาบอกนะคะ ก็ทุกคนก็รู้นะคะ ที่เมื่อก่อนเขาปลูก2ต้นตรงนู้นนะคะ เราก็มีดอกเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็โอเคถือว่าโชคดีค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็แนะนำมาให้ทุกคนนะคะ ใครยังไม่ทำก็ทำละตามเลยค่ะ เพื่อจะได้โชคดีนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก SAMSAM THAILAND นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ